สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีพฤษภทุกคนทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่อง หมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงชะตาชาวลัคนาราศีพฤษภ ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ดวงของคุณจะเป็นอย่างไร การทำนายเป็นการทำนายในภาพรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง โปรดเก็บแต่พลังงานดีๆกลับไปนะคะ ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์ตะวันตก ดูได้ทั้งลัคนาเกิดแล้วก็ราศีเกิดนะคะ ดวงของชาวลัคนาราศีพฤษภเป็นอย่างไร ไพ่อยากออกมากๆเลย หนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญคือการได้รับเงิน ข่าวดีในเรื่องของการเงิน หรือเงินก้อนใหญ่ก็ได้นะคะ สิบไม้เท้า หนึ่งดาบ ว้าว พลังงานดีมาก หกดาบ พลังงานของการเปลี่ยนแปลง แปดเหรียญ เก้าไม้เท้า เก้าดาบ แปดไม้เท้า ว้าว สิบเหรียญ แล้วก็สามไม้เท้า หมอหนิงเห็นถึงการเดินทาง มีเกณฑ์จะได้เดินทางที่จะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของงานหรือโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ หรือการเริ่มต้นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับ งานก็ได้นะคะ หรือบางท่านโอกาสของการเงินมา การสร้างรายได้ต่างๆ แล้วก็มีโอกาสการ การได้ทรัพย์ก้อนใหญ่ อาจจะได้ทรัพย์สินมรดก หรือการได้บ้าน หรือการย้ายที่อยู่ก็ได้นะคะ ย้ายงาน ย้ายที่อยู่ การเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้น เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะทำให้คุณหลุดออกจาก การที่อาจจะแบกภาระในเรื่องของการเงิน หรือ ออกจากปัญหาเก่าๆในเรื่องของ งานก็ได้ หรือบางท่านอาจจะ ออกจากสังคมเดิมๆ ก้าวเข้าสู่ สังคมใหม่ สังคมการทำงาน สัง- สังคมรอบตัวอาจจะเป็นการย้ายบ้านก็ได้นะคะ บางท่านก็เปลี่ยนถิ่นฐานที่อยู่ไปเลย หมอหนิงเห็นถึงการได้โอกาสของความสำเร็จอะไรบางอย่างที่ถูกหยิบยื่นมา ดวงของคุณกำลังจะดีขึ้นในใจของคุณช่วงนี้อาจจะ อยากทุ่มเทกับการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของตัวเองก็ได้ เพราะหมอหนิงเห็นถึงการมองโอกาสของคุณโดยการวางแผนบางอย่าง การอยากสร้าง ความร่ำรวย การอยากสร้างวิถีชีวิตที่มันมีความมั่นคงกว่านี้ก็ได้ ในบางท่านอาจจะแบบ มันมีความวิตกกังวลอยู่รอบตัวเนาะ ทั้งในเรื่องของสิ่งต่างๆ ปัญหา ภายนอก รอบตัวคุณน่ะที่มันมีเข้ามาทั้ง เหตุการณ์บ้านเมืองทั้งปัญหารอบตัวที่คุณเผชิญอยู่ในตอนนี้หมอหนิงเห็นถึงการที่ ชีวิตของคุณกำลังเปลี่ยนแปลงกำลังจะจะไปในเส้นทางที่ดีกว่าเดิม มันจะค่อยๆเติบโต บางท่านอาจจะย้ายประเทศไปเลยก็ได้นะคะ เพราะหมอหนิงเห็นถึงการเห็นความหวัง ที่คุณจะสร้างอนาคตที่สดใส อนาคตที่จะมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์แล้วก็ มันมีเรื่องของหลักฐานความมั่นคง การ มีเงินมีทองการมี รายได้ที่จะมีความมั่นคงในระยะยาวเพราะว่า คุณอาจจะมีเรื่องของการตระหนักรู้ตื่นรู้บางอย่างที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงในที่ทำงานหรือคุณอาจจะได้รับรู้ข่าวสารอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณมีมีความวิตกกังวล มันเหมือนเป็นการปูอนาคตที่จะยั่งยืนในภายภาคหน้าเพราะหมอหนิงเห็นถึงการได้เริ่มต้น ลุยกับอะไรบางอย่างด้วยความมั่นใจในตัวเองด้วยโอกาสที่เข้ามาด้วยความรู้ความสามารถแล้วก็ การที่คุณลองผิดลองถูกหรือ มีประสบการณ์ที่สูงมากๆก่อนหน้านี้ที่เผชิญมาเนาะ อืมก็มีเกณฑ์มากๆนะคะที่หมอหนิงเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นบางท่านเกิดขึ้นแล้วบางท่านอาจจะกำลังค่อยๆเปลี่ยนแปลง แล้วก็หมอหนิงเห็นถึงการ การค่อยๆเปิดปลดเปลื้องจากภาระบางอย่างของคุณด้วยคุณเป็นคนทำอะไรแล้ว แล้วมันแบบ มันมันเหมือนกับ เอาภาระทุกอย่างไว้บนบ่า แบกภาระ แบกความหวังของผู้อื่น แล้วก็มันเหนื่อยอะค่ะสิบไม้เท้า เหนื่อยมากแต่คุณไม่ยอมวางมัน อืมแล้วก็หมอหนิงเห็นถึงการทุ่มเทเนาะเป็นคนที่เอาใจใส่ผู้อื่นเป็นคนรักครอบครัวเป็นคนที่ทุ่มเท เป็นคนที่มีทักษะความรู้ความสามารถเฉพาะตนแล้วก็คุณอาจจะได้สร้างธุรกิจของตัวเองก็ได้ในบางคนนะคะอาจจะหมายถึงการคิดดีแล้วมันมีความตรึกตรองแล้วก็รู้สึกว่าโอกาสครั้งนี้มันเป็นโอกาสที่ดีสำหรับคุณในช่วงจังหวะเดือนกุมภาพันธ์ได้ด้วยนะคะเพราะว่า ดาวต่างๆดาวทั้งดาวภพเรือนพันธุภพเรือนของการเริ่มต้น แล้วก็ภพเรือนของการบุกเบิก มีความฮึกเหิม ไปจรอยู่ในภพเรือนสุภะ แล้วก็ดาวของคนรักคู่ครองเป็นมหาอุดด้วยหมายถึงคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาหรือเป็นความรักก็ได้ที่จะทำให้คุณแบบมาส่งเสริมมาเกื้อหนุนมาคอยผลักดันก็ได้หรือคอยแก้ปัญหาให้คุณได้ด้วยมันเป็นในเรื่องของการความสำเร็จความก้าวหน้าการต่อยอดออกไปก็ได้แล้วก็ภพสุภาก็หมายถึงความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นจากการเพียรพยายามการลงมือทำการลุยของคุณด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกับไพ่จะขยายความว่าอย่างไรอีกนะคะชาวลัคนาราศี พฤษภในเดือน กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดวงของคุณ ในเรื่องของการงาน ก็บางท่านก็ปัญหาเก่าๆ ปัญหาเดิมๆเนาะ อาจจะเป็นปัญหาคนรอบข้างก็ได้ที่ไม่ค่อยจะเห็นด้วยกับความคิดของคุณ อาจจะแบบ อิจฉาริษยาหรือคอยขัดแข้งขัดขาไม่อยากให้คุณได้ดิบได้ดีก็ได้ มันเป็นเรื่องของการแบบ จะต้องมีอะไรมาย้อนแย้งกับคุณตลอด ไม่ว่าคุณจะเสนออะไรไป มันเป็น มันเป็นโปรเจกต์ที่ดีมากๆอ่ะ แต่เขาก็ยังขัด ขัดคุณไปซะทุกเรื่อง หรือก็ความเห็นไม่ตรงกัน หรือ พยายามทำทุกอย่างให้คุณไม่ราบรื่น แต่ด้วยความรู้ความสามารถ ด้วยทักษะที่คุณมีด้วยประสบการณ์ต่างๆ คุณก็ เอาชนะได้ผ่านฉลุย ผู้ใหญ่ให้การ ให้ความสำคัญนะคะ แล้วก็เชื่อมั่นในตัวคุณมากๆ ช่วงนี้คุณดูมีภาวะของการเป็นผู้นำ คิดอ่านในสิ่งใดดูจะเป็นเรื่องของความถูกต้องที่คุณที่คุณคิดคุณพูดออกไปมันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้น มันก็เลยเป็นเรื่องของน้ำหนักในสิ่งที่คุณพูด คุณเหมือน เหมือนควบคุม สิ่งที่คุณทำลงไปในด้านของเอ่อสิ่งต่างๆที่นำเสนอมันมันถูกต้องมัน เอ่อ มันมีเหตุผลมากๆ มันทำให้คุณแบบ สามารถที่จะคอนโทรลในทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับงานได้อย่างลงล็อกลงตัว แล้วก็มีเกณฑ์จะได้ทำตามแผนที่คุณ วางไว้หรือนำเสนอไป ก็มีโอกาสถูกตอบรับมากๆนะคะ คุณมีเซนส์ดี เหมือนไพ่ขึ้นมาบอกว่าไม่ว่าคุณทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับงาน ถึงจะมีอุปสรรคปัญหามีความวุ่นวาย แต่ท้ายสุดแล้วคุณจะ คุณจะทำได้ ขอให้เชื่อมั่นในในเสียงในหัวค่ะ เพราะคุณมีเซนส์ คุณมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ คุณรู้ว่าคุณควร คุณรู้ว่าคุณในจังหวะนี้ควรทำอะไร ควรลุก ควรรับ ควรถอย ควรประนีประนอมอะไรแบบนี้ คุณรู้ รู้ในจุดนั้นมากๆ ด้วยความที่เป็นคนที่มีประสบการณ์สูงเนาะ แล้วก็อาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะต้องจัดการในเดือนนี้เหมือนกัน แล้วก็เป้าหมายบางอย่างที่คุณจะได้ลงมือทำมีโอกาสประสบความสำเร็จสูง เพราะว่าหนึ่ง หนึ่งดาบมาก็คือเอาชนะอริศัตรูคู่แข่งได้ คุณเป็นที่หนึ่งค่ะ ก็การงานดูจะโดดเด่นได้ผลประโยชน์รายได้ที่จะมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ได้นะคะ สิบเหรียญ ใครที่เป็นนายหน้า ใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ มีเกณฑ์จะได้เงิน หรือจะได้ค่าคอมมิชชั่นนะคะ คือมันจะได้สูงกว่าปกติเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของการเงินเป็นอย่างไร การเงิน คุณเป็นคนหาเงินเก่งนะคะ เป็นคนที่ละเอียดรอบคอบ มีการวางแผนจัดการที่ดี แต่ รายจ่ายมันก็เยอะเหมือนกัน รายจ่ายจิปาถะ รายจ่ายที่มีอยู่แล้ว แต่ว่าคุณก็หาเงินได้ได้ดีอะค่ะ มันก็เลยไม่ไม่ค่อยมี อ่า ไม่ค่อยมีรอยรั่วสักเท่าไหร่ แต่ว่าบางบางเดือนอาจจะแบบพอดีตัว อาจจะไม่ได้เหลือเก็บ บางท่านก็อาจจะไปซื้อบ้าน ซื้อทรัพย์สินที่มันเป็นเรื่องของภาระหนี้สินระยะยาวก็ได้ มันเป็นเรื่องของการอาจจะได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับงาน อาจจะเอาเงินไปลงทุน เพราะว่าคุณไม่ได้อยู่เฉยๆ คุณเป็นคนที่หัว business อะค่ะ คิดอ่าน เหมือนกับว่าเป็นคนชอบลงทุนชอบเอ่อวางแผนในด้านของการเงิน เป็นคนที่เก็บเงินเป็น แล้วก็ เอ่อหมอหนิงเห็นถึงการการมีทรัพย์ ทรัพย์ที่ไม่ใช่เงิน อาจจะเป็นอาจจะไปซื้อทอง อาจจะไปซื้อบ้าน ที่มันเป็นทรัพย์ระยะยาวของคุณ ถึงจะมีเรื่องของ เอ่อภาระหนี้สิน แต่มันเป็นทรัพย์ที่มั่นคง และหมอหนิงเห็นถึงการได้เงินใหม่ๆเข้ามาจากในเรื่องของงาน อาจจะเป็นโปรเจกต์โครงการอะไรบางอย่างที่เข้ามา ก็ดูจะ คือในเรื่องของงานของคุณน่ะ ได้เงิน ได้เงินแน่นอน ได้เงินใหม่ๆเข้ามา แล้วก็บางท่านก็ อาจจะเสียเงินกับสุขภาพของตัวเอง เพราะหมอหนิงเห็นถึงความ ความลุยของคุณ คุณอาจจะไม่ค่อยได้อยู่ เอ่อ ไม่ค่อยได้อยู่บ้าน เอ่อ ชีวิตอยู่กับรถ อยู่กับการเดินทาง อาจจะพักผ่อนไม่เพียงพอ อาจจะกินข้าวไม่ตรงเวลา หรือไม่ค่อยดูแลตัวเอง เหมือนไพ่ขึ้นมาเตือนว่าระวังจะเสียเงินกับสุขภาพนะคะ แล้วก็ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุต่างๆที่จะเกิดขึ้นได้เหมือนกัน แล้วก็หมอหนิงเห็นถึงการได้เงินก้อนใหญ่นะคะ บางท่านก็ เอ่อ จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมาในเรื่องของการถูกหวยรวยเบอร์ อาจจะ มีบ้างเล็กๆน้อยๆ แต่ที่หมอหนิงเห็นเงินก้อนใหญ่จะมาจากในเรื่องของงาน เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ในส่วนของความรักเป็นอย่างไร ชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เดือนของความรัก สิบเหรียญขึ้นมา คุณเป็นคนติดบ้านหรือไหม เป็นคนชอบอยู่กับบ้าน แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยออกไปเที่ยวสักเท่าไหร่ แต่เดี๋ยว มีโอกาสที่ มันมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ออกนอกบ้าน มันจะเป็นจังหวะ timing ของคุณ คนโสดมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามา ช่วงนี้คุณเนื้อหอม มี มีเกณฑ์จะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคน ให้คุณต้องเลือก แต่ว่า มันอยู่ที่คุณเนาะ <laughs> เลือก เลือกผิดเลือกถูก เพราะว่ามันมีเรื่องของ เอ่อ สิบดาบขึ้นมา จะมีคนหนึ่งที่ทำให้คุณเสียใจ มันเหมือนกับว่าคนที่รัก ไม่ได้ คนที่ได้ไม่ได้รักอะไรประมาณนั้นเนาะ แต่ก็ให้เลือกดีๆเนาะ เพราะคนคนนี้ก็ดูจะเป็นคนที่คู่ศีลเสมอกับคุณด้วย คนที่จะทำให้คุณอาจจะเสียใจอาจจะเป็นชาวธาตุลมได้นะคะ มิถุนตุลกุม แต่คนที่จะทำให้คุณมีความสุขหรือปรับตัวเข้ากับคุณได้ก็อาจจะเป็นชาวลัคนาราศีธนู หรือชาวธาตุดินก็ได้ค่ะ พฤษภกันมังกร ว้าว คุณดูเนื้อหอมช่วงนี้จะมีคนเข้ามาเปย์คุณนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่โปรไฟล์ดี มีฐานะทางการเงินที่ดีเข้ามาในช่วงนี้ ก็อยู่ที่วาสนาเนาะ จะได้ เหมือนกับว่า แล้วแต่บุญวาสนาคุณจะได้เจอคนแบบไหน แต่จะมีเข้ามามากกว่าหนึ่งคนแน่นอนในช่วงนี้นะคะ ชาวคนโสด เรามาดูความรักความสัมพันธ์ของคนที่มี ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน กำลังวังชา ว้าว ผู้ปกครอง ดูช่วงนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณ คุณดูเอาอยู่นะ คุณดูแบบ เหมือนถูกตามใจไหม เพราะดูมีความสุขอยู่นะคะ เป็นในเรื่องของการแบบ คนคนนี้ถึงจะไม่ได้ให้สถานะอะไรคุณ แต่คุณรู้สึกปลอดภัย คุณรู้สึกว่าเขาก็ พร้อมทำทุกอย่างให้คุณ พร้อมที่จะเอาอกเอาใจ พร้อมที่จะทนุถนอมปกป้องคุณได้ แล้วก็ มีเกณฑ์ที่เขาจะทำให้คุณเห็นในความชัดเจนครั้งนี้เหมือนกัน เหมือนแสดงให้เห็นแต่คำพูดไม่หลุดออกจากปากอะไรประมาณนั้นเนาะ อืม เดี๋ยวถึงเวลา มีโอกาสที่เขาจะหลุดปากออกมาเองนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่อาจจะเข้าหาผู้ปกครอง เข้าหาผู้ใหญ่ฝ่ายคุณฝ่ายเขาก็ได้ หรือความสัมพันธ์มันมันดีขึ้นมากๆ ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่เป็นอย่างไร ฟื้นฟู เหมือนคุณ อาจจะปล่อยวางบางสิ่งบางเรื่องที่มันแบบมีความรู้สึกนะน้อยเนื้อต่ำใจหรือมีความรู้สึกแย่ๆ เขาอาจจะไม่ได้เพอร์เฟกต์อะไร เขาอาจจะมีข้อดีข้อเสียอยู่บ้าง แต่คุณก็พร้อมที่จะมองในข้อดีของเขา ถ้ามีปัญหาอะไรในช่วงนี้เหมือนอย่าเก็บไว้ในใจ ให้คุยให้พูดออกมา เพราะว่า มันจะทำให้คุณไม่เครียด แล้วก็ มันจะทำให้คุณ ปลดปล่อยความรู้สึกภายในใจออกมาด้วย เขาจะได้รู้ว่าคุณคิดอะไร คุณอยากบอกเขาในเรื่องอะไรแบบนี้ค่ะ มันจะทำให้ความรักมันเคลียร์มากๆ เพราะดูเขาก็ใส่ใจคุณอยู่ แต่บางครั้งคุณอาจจะไม่พูดออกมา มันมีความในใจอะไรบางอย่างที่คุณไม่พูด แล้วเขาก็อาจจะระแวงเหมือนกันด้วย ก็สามดาบขึ้นมาอาจจะหมายถึงระวังคน มือที่สาม บุคคลที่สามที่จะเข้ามาในช่วงนี้ เพราะคุณเองเห็นถึงความเจ้าเสน่ห์ของคุณ แล้วก็มีคนเข้ามาหลงไหลได้ปลื้มอะไรแบบนั้นนะคะ อืม ก็ ระวังนะคะ ใครที่แบบ เหมือนความรู้สึกมัน มันมีเรื่องของความคาใจอะไรบางอย่าง หรือความน้อยใจอะไรบางอย่างที่เก็บไว้ในใจ ไม่ว่าอาจจะเป็นฝั่งไหน ฝ่ายคุณก็ได้ ฝ่ายเขาก็ได้ ถ้ามีอะไรต้องเคลียร์กัน เพราะว่ามันจะทำให้เกิดการหมักหมม การเก็บกด มันอาจจะระเบิดออกมาในในครั้งเดียว แล้วทำให้ความสัมพันธ์มันมันมีความ ความ ความร้าว ความ ไว้เนื้อเชื่อใจที่เคยมีมันมันจะลดลงแบบนั้นก็ได้ แต่ว่าความสัมพันธ์ก็ไม่ได้แย่อะไรนะคะ ถ้าคุณปรับความเข้าใจกันได้ ความสุขก็ยังเกิดขึ้น เพราะว่าความรักมันมีมากกว่า ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกับไพ่สำรับนี้จะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีพฤษภคะในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สกอร์ปิโอ ราศี พิจิกก็คือภพเรือนปัตตนิของคุณ ดาวเจ้าเรือนปัตตนิไปจรอยู่ในภพเรือนสุภะ ช่วงนี้อาจจะได้เดินทางกับคู่ครอง หรือมีเกณฑ์จะได้ถ้าคนโสดอาจจะได้เจอคู่นะคะ จากการเดินทาง หรืออาจจะ เจอคู่คนที่อยู่ต่างที่ต่างถิ่นแดนไกล คนที่อายุมากกว่าก็ได้ หรือถ้าเป็น ในเรื่องของการงานก็ช่วงนี้การเดินทางของคุณจะประสบความสำเร็จ การดีลงาน การพูดคุยถึงข้อตกลงต่างๆ ก็จะประสบความสำเร็จได้นะคะ แล้วก็ดาวพระพฤหัสขึ้นมา จูปิเตอร์ ความ abundant ก็คือ ภพเรือนการเงินของคุณมีดาวพระพฤหัสจรอยู่ในภพเรือนการเงิน เป็นช่วงที่คุณจะมีความ ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ได้เงินก้อนใหญ่ ก้อนใหญ่จากในเรื่องของงาน หรือ ช่วงนี้ผู้ใหญ่จะให้ในเรื่องของผลประโยชน์รายได้ การได้ทรัพย์ก้อนโตจากในเรื่องของงานก็ได้นะคะ ดูการงานของคุณจะโดดเด่นในช่วงนี้จะได้ทรัพย์ ราศีพฤษภขึ้นมาตัวตนของคุณขึ้นมา คุณจะโดดเด่น การมีชื่อเสียง การมีเงินทองเกิดขึ้น บางท่านเจอความรัก หรือ จะมีกัลยาณมิตรเข้ามาส่งเสริมเกื้อหนุนทำให้ชีวิตของคุณมันมีความก้าวหน้าเกิดขึ้น หรืออาจจะเกิดธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้นก็ได้นะคะ เพราะหมอหนิงเห็นถึงความความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นจากคำพูด การดีล การได้ข้อตกลงต่างๆ การได้เงินก้อนใหญ่ Third House ก็เหมือนสังคมของคุณหรือ คุณอาจจะได้เจอกับสังคม ที่จะดึงดูด การเงินที่ดีขึ้น หมายถึงว่าคุณจะได้เข้าไปสู่สังคมไฮโซ สังคมที่จะ เจอกับคนที่ มีเงินนะคะ แต่คุณก็จะได้ ได้ในเรื่องของ การมีผลประโยชน์อะไรบางอย่างที่อยู่ในนั้น อาจจะ ทำความรู้จัก เกิดเป็นเพื่อนเกิดเป็นกัลยาณมิตรเกิดการต่อยอดไปในเรื่องของการงานธุรกิจของคุณได้ แล้วก็ สิ่งที่คุณ เหมือนกับวงสังคมของคุณตัวตนของคุณคุณจะอยู่ในจุดที่สูงกว่าเดิม แล้วก็ จากทักษะความรู้ความสามารถของคุณเนาะก็จะนำทำให้ตัวคุณเกิดความร่ำรวยจากสิ่งที่ทำจากสังคมที่เปลี่ยนไปจาก การลุยของคุณด้วย แล้วก็การถูกสนับสนุนจากคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาหรือความรักได้ด้วยเหมือนกันนะคะ อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณอีก ว้าวความสุขจะเกิดขึ้นกับคุณ ในเดือนกุมภาพันธ์ ภาระมี บางท่านจะได้ ได้ไปเป็นที่ปรึกษาให้กับหลายๆคนหรือบางท่านที่ทำงานที่เกี่ยวที่ที่เป็นครูบาอาจารย์ช่วงนี้ภาระเยอะช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของการสอนการให้ความรู้ต่างๆ แต่คุณมีความสุขถึงภาระจะเยอะถึงมันจะมีเรื่องของความหนักความเหนื่อยแต่คุณมีความสุขกับสิ่งที่คุณทำแล้วคุณก็จะได้ในเรื่องของ คนที่ยอมรับในตัวคุณคนที่ รู้สึกว่า ภาคภูมิใจในตัวคุณแล้วคุณก็จะภาคภูมิใจในตัวเองเพราะหมอหนิงเห็นถึงความสุขรอยยิ้ม แล้วก็ การการถ่ายทอด ทักษะทักษะความรู้ความสามารถของคุณด้วย อืมแล้วก็หมอหนิงเห็นถึง คุณอาจจะมีคนที่เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชู หรือใครที่มีเจ้านายเป็นผู้หญิงมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับข่าวดีการการได้ ผลประโยชน์หรือ จะมีคนเข้ามาดูแลคุณแล้วก็ดาวศุกร์ตอนนี้ดาวพระศุกร์จร อยู่ในภพเรือนศุภะเป็นเทวีโชคด้วย ก็จะได้รับผลผลประโยชน์จากเพศหญิงจากการถูกสนับสนุนช่วยเหลือจาก คนที่ เป็น เทวีโชคเนาะก็จะขึ้นกับผู้หญิงมาก มากกว่าผู้ชายอะไรแบบนี้ก็ เหมือนกับว่าเหมือนถูกเอ็นดูเกื้อหนุนจากผู้ใหญ่เจ้านายแล้วก็ได้อะไรมาง่ายๆในช่วงนี้จาก จากคำพูดจากการกระทำของคุณด้วย ดวงมหาเมตตามหานิยมอะค่ะดวงดวง พูดอะไรมีคนเชื่อถือเชื่อฟังเพราะว่าดาวอังคารร่วมดาวพระศุกร์เป็นคู่ปากหวาน ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาก็หมายถึงช่วงนี้การพูดกันเจรจาต่อรองใดๆจะได้รับผลประโยชน์รายได้ที่ดี เดี๋ยวเรามาดูกับไพ่สำรับนี้จะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศี พฤษภอีกบ้างคะ มะโรงขึ้นมา คนที่รู้จักคุณหรือคนที่มองคุณเข้ามา คุณดูน่าเชื่อถือ คุณดูมีออร่า มีความสง่าผ่าเผย แล้วก็คนอื่นๆดู ดู คือมองเข้ามาหาคุณ เขาดูพึ่งพาคุณได้ เขาดูแบบ คุณเป็นคนที่เขาอยากจะฝากชีวิตหรือฝากความหวังไว้กับคุณ อืม แล้วคุณดูจะได้รับการเป็นผู้นำ เอ่อ นำทีม นำองค์กร หรือบางท่านก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์เนาะ ช่วงนี้การ การพูดอะไรก็แล้วแต่ของคุณจะมีคนนิยมชมชอบ แล้วก็พร้อมที่จะทำในสิ่งที่คุณพูดอะค่ะ ท้าววิรูปักษ์ มีเกณฑ์จะได้เงินจากคำพูด มีเกณฑ์จะได้เงินจากความสามารถของคุณ แล้วก็เสน่ห์เมตตามหานิยมขึ้นมาโดดเด่นมากๆ ช่วงนี้ยิ่งพูดยิ่งดีนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์คุณจะได้โอกาสของการมีความ มีความสำเร็จในด้านของคำพูด การเจรจาต่างๆ แล้วก็ใครที่เป็นแบบ อินฟลูเอนเซอร์ เป็นนายหน้า มีเกณฑ์ที่คุณจะเฮงจะปัง คนจะรู้จักคุณมากขึ้น แล้วก็ใครที่เป็น ยูทูบเบอร์ต่างๆ ก็ดูจะโดดเด่นในช่วงนี้ด้วย แล้วก็จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ดวงจะเฮงจะปังมากๆ บางท่านคลิป mass คลิปไวรัลได้นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางบ่อยๆในช่วงนี้ด้วย อาจจะเดินทางต่างประเทศ อาจจะเดินทางในระยะใกล้ได้หมดเลย ชีวิตจะกำลังก้าวเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงที่จะดีขึ้น โอกาสต่างๆกำลังเริ่มเข้ามา การเงินดีขึ้น มีเกณฑ์ได้ทรัพย์ มีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่ หรือมีเกณฑ์ได้อสังหาริมทรัพย์ หรือบ้านก็ได้นะคะ ในบางท่านนะคะ ก็สิ่งต่างๆกำลังจะเข้ามาหาคุณในเรื่องของการเงินนะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารัก หรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทางนะคะ ทางช่อง Super Thanks ก็ได้ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านสำหรับการให้ทิปให้ thanks สำหรับการกดไลค์ กดแชร์ สำหรับการให้ค่าขนม แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักกลับมา แล้วเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ